มีนกด้วยครับที่นี่เลี้ยงนกด้วย
เขาพูดป่ะ
จิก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 
ยังพูดไม่ได้พี่
ป๊อปเอาไปให้บีมดิ บอกเอาไปเกาะบีมหน่อย โอ้ มันโมโหมันโมโห
มันจะบินไปเอง
บีมระวังเลยนะเออน่ะช่างเขาเขาไม่ยอมไป
มันยังไม่รู้จัก
ไม่รู้จักบีม เขาเลือกไปหาคนเอง
เลือกคนเลือกคน
ไปแล้ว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 
บีมบอกทำไมไม่ขึ้นหัวบีมมั้งบีมยืนนิ่งๆดิเดี๋ยวเขา
มันเรียก
บีมยืนนิ่งบีมยืนนิ่ง
เห็นเขาอาจจะบินมาหาเรา
เดี๋ยวผมนั่งก่อนเดี๋ยวมันไปเองนะ
มาหาบีมเร็ว เอาขี้แล้วอ้าวยังไงเอาโหอุ้ย
ขึ้นหัวฟ้า บีมอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆแต่เขาบินไป
เจ็บเจ็บเจ็บด้วยเจ็บด้วยเล็บเจ็บ <laughs>
มาเร็ว
ชื่ออะไรป๊อปตัวนี้ชื่ออะไร
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุน
วันนี้มีตัง
กับมีตัง
ไข่ตุนไปหาบีมหน่อยลูกไข่ตุน
ไข่ตุนเร็ว
บีมเรียกดิเขาเอียง
อุ้ยเขาฟัง
ไข่ตุนไข่ตุน
คอแล้ว ไข่ตุนบีมเรียกเลย
ไข่ตุน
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 เกาะหัวบีมมั่ง
ไปหาบีมหน่อยไข่ตุน
เกาะมือได้ไหมไม่อยากเกาะหัว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเจ็บ
ตุนเร็ว
เขาต้องป้อนอาหารลงเด็กๆเลย
ตุนมาตุนมา
โอ้
ตุนมาเลย
กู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 กี
เอาไปหาแม่อีกแล้วเอาบีมมาหัวไปใกล้ๆแม่ ไปเดินเดินไปหาบีมหน่อย ไข่ตุนไปหาบีมหน่อย
เดี๋ยวมาหาบีม
เร็วตุนไปหาบีมหน่อยเร็ว
เด้อตาเด้อ
ไข่ตุนไม่ยอมไปอ่ะ
ไม่เคยมัน
ทำไมไข่ตุนไม่ยอมไปอ่ะ
บีมลองเดินไปในห้องดู
บี มลองเดินไปตรงนู้นว่านกจะตามบีมไปปะไปไข่ตุนไปแล้ว นี่ไงเขามีอาหารนะบีมเอาอาหารให้นก
เอาแบมือเดี๋ยวเขาก็มา
เอาแล้วเอาแล้วเล่นเล่นผมแม่เขาจิกผมแม่เล่น
อ๋อ ที่ชอบมาหัวแม่นี่เพราะ
เขาจิกผมเล่น
เห็นผมใช่ไหม
ใช่เขาจิกผมเล่น
ตุนไปกินข้าวเลย
ตาป้าตาป้าป้า
เมื่อกี้จะบินมาหาบาสมันลบเลยไปหาป๊อป นี่ตัวนี้ดุครับป๊อปบอกว่า
ไม่ใส่ถอดหน้ากากก่อนนกตกใจ
เนี่ยจะ แท้ที่หมด
มาแล้วเดี๋ยวมา มีข้าวด้วยนะ
เนี่ยเขากินแล้ว
ป้าป้าไปปี
กินอาหาร พูดด้วยอ้าว งานนะมาแล้ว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  เห็นอาหารเอาอาหารมาเดี๋ยวเขาบินหนีบีม ไม่เจ็บหรอกแค่จักรจี นี่ไงเขากิน
รู้จักไหม
บีมครับความรู้สึกเล็บที่จิกบนหัวเป็นไง
มันสระผมไหม
จักรจี้ไหมเจ็บนิดๆใช่ป่ะเหมือนมีอะไรแหลมๆมาทิ่มหัวเรา นี่เขาน่ารัก
ไข่ตุ๋นบอกว่า
พบกับการแสดงโชว์นกแก้วบนหัวบีมได้ณบัดนี้ จิกหัว
หัวลังนก
จิกผมจิกผม เอ้า บีมพูดถึงอะเป็นงานเราไม่ต้องไปคาเฟ่นะ บ้านใต้มีนกให้เล่นด้วย ไม่ต้องไปเล่นที่คาเฟ่เอาแล้วเอาแล้วหัวแม่พังแล้ว บีมลองเขาจิกนะถ้าเขาโมโห
ไข่ตุ๋นบอกโอ้ยนี่มันลังนก
ถ้าเขาจิกเขาจิกเจ็บ ไปหัวบีม ตัวนี้ตัวไหนมาบนหัวป้าอีกแล้ว
ตัวนี้
ไข่ตุ๋นนั่นแหละ
ใครโดนกับพี่ตั้ง
เขาจะเลือกเองนะว่าเขาจะไปหัวใคร นี่ป๊อปเอานกมาเล่นน้ำแต่เขาไม่เล่นแล้วเขาหนาว หนาวใช่ไหม
หนาวแล้ว
ขนเปียกเลยอะ
สั่น สั่นแล้วเอาอีกไหม
สั้นแล้วตัวบนสั้นเลย เอาหนาวสงสัยไม่ยากลงแล้วป๊อป
มันเล่นนานเลยพี่
เหรอ
อ่า
อ๋อ
ลมหนาวด้วยวันนี้
เล่นนานแล้วครับนี่เอานกออกมาเล่นน้ำ ให้ลงน้ำอีกไม่ลงหนาวสั้นเลย
ขนเปียกหมดแล้ว
<laughs> รู้จักเล่นน้ำไหมนะเดี๋ยวเป่าให้แห้งจะได้เป่าผมเป่า ไหนตัวไหนที่ไม่ยอมให้จับตัวไหน ตัวนี้เหรอ
มันไม่ชอบให้จับ
ไม่ชอบให้จับ ฝนตกเลย ตก ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 ครับเราก็เตรียมตัวจะเดินทางกลับบ้านแล้ว รับมากลับไปด้วยมาไปกับเรานะครับ200ค่ารถ ค่านั่ง บีม ปลุกมานี่ไม่ต้องอาบน้ำแปรงฟันอย่างเดียว
บีมจับตรงนี้ให้แม่หน่อย
บีมช่วยแม่เก็บที่นอนเร็ว
จับตรงนี้จับให้มันแบบ ไม่ให้มันดิ้นไปอ่ะเวลานี้
ไปแล้วครับกลับทุกคนก็เดินทางมาส่งเรา <laughs> ไปขึ้น พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
กี้มัน
นั่งให้เรียบร้อย
โอเคครับตอนนี้เราถึงประจวบแล้วนะครับไปตอนนี้เราแวะปั๊มบีมบอกหิวข้าวเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินในเซเว่นก่อนนะครับ
จะมีไก่บาร์บีคิวไหมอ่ะ
ต้องดูจะกินไก่แบบบาร์บีคิวเหรอ แล้วแม่ก็ซื้อข้าวก่อนไปกินกันบนรถตอนนี้เลือกข้าวได้แล้วครับบีมบอกว่าขอไป ซื้อเลือกน้ำก่อนนะครับ
เฮ้ยอันนี้มันสะดุดตา
อะไรอ่ะขนม ไปครับ เดินทางต่อ ไงครับ ข้าวไก่เกาหลี อร่อยไหมนี่บีมไม่เคยกินเลยนะข้าวไก่เกาหลี เขาบอกว่าเห็นน่ากินดีนะมากิน
อร่อยเลยแหละ
สำหรับเดินทางเนี่ย ไม่ต้องแบบแวะกินข้าวเนี่ยกินบนรถ
มีรสชาติเผ็ดหน่อยๆ
มีรสชาติเผ็ดหน่อยๆ เราเห็นหงส์ตัวใหญ่ โอ้ใหญ่มาก
มันกำลังเดินอยู่
ตำนาน มีตำนานนะ
นี่
ตำนานว่า
ไม่รู้ดิป้าเคยเห็นบีมเปิดฟังอะตำนาน
สีทองเลยอ่ะ
ตำนานหงทอง
หงวัดอะไรนะจำไม่ได้
ใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ปากเขายื่นเข้ามาในถนนเลยเนาะ
ใช่
โอ
ยืนมาในถนนเลย้อะ วัดห้วยลึก อุ้ยคนไหว้เต็มเลยดูดิ ยอดถ่ายรูปด้วยนะ
โอ้ ตัวใหญ่มากครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ 11:23 แล้ว
โอเคเราเดินทางถึงบ้านโป่งราชบุรีแล้วครับนี่มาส่งมาแล้ว ตอนนี้บ่าย 3 โมงใช้เวลา9 ชั่วโมง
เมื่อยเลย
<laughs> ไม่ตูดเหรอบีมเห็นเมื่อยเลยดูดิบีมยังแบบว่าชิวๆ วิอากาศเย็นน่ะที่ใต้นะจะบอกให้ทุกคนอากาศร้อน
ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเลยที่นี่เย็นเนี่ยอากาศเย็นเลยอ่ะ ฝนตกด้วยที่ใต้ฝนตกทุกวัน นี่ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะเดี๋ยวไปดูอาการถังทองกันว่าเป็นยังไงไม่เจอเรา3 วัน ว่าจะคิดถึงเราไหมดูดิโอต้องเปิดม่านนี่หลับอยู่หรือเปล่า หลับอยู่เปล่า หลับอยู่เปล่า ถังทองทองกลับมาแล้ว
พี่ทอง
กลับมาแล้วลูกโอ้โหคิดถึงโอ้โหเขาต้องหาทุกคน
ไม่เห็นวิ่งมาหาน้องบีมเลยอ่ะ
ต้องหาทุกคนต้องหาทุกคนมาหาป๊าก่อนเลย
ไม่เห็น มาหาน้องบีมเลยอ่ะ
ได้ไงไปแล้ว
พี่ทองขาเป็นไงคะลูกนะ
ไปหาแม่
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงจังเลย
กอดหน่อยบีมกอดหน่อย
พี่ทอง
โอ้โห อุ่นไหมบีม
คิดถึงพี่ทองจังเลย
อุ่นใช่ไหม หอมหอมหอม มีเสียงไหมมีเสียงเปล่า ทำไมลูก
ดีใจดีใจ
ดีใจอ่ะดีใจกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้ไม่เจอ
แค่ไม่เจอแค่2 คืนถ้าเป็นปีจะเป็นยังไง
ก็โหดีใจ
โอ้โหเศร้าดิ
โอ้โห ทำไมลูก
ไปหาไม่ถูกเลยทองบอก
ใช่ใช่
จะไปหาใครดี
หาใครดีหาใครดี หาใครดี
กอดหน่อย
อุ่นจังเลยอุ่น จังเลย
คิดถึงหมูอ้วนจังเลยโอ้ไม่เจอกัน 3 วัน
มันไม่ดิ้นเลยอะ
ก็จบกันไปนะกับทริปที่เราไปนครศรีธรรมราช สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
หันทองหันไปที่กล้อง
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปวัดเจดีย์ไข่กันใช่ปะ
ฮะ อ๋อใช่ใช่ยังไม่ได้ไปเลยวันนี้ เที่ยวนี้เวลามีน้อยเดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยไป
ต้องหาทริปที่แบบว่าช่วงปิดเทอมเนาะ
อยู่หลายๆวันปิดเทอม
ปิดเทอม
อ้าวเข้าบ้านแล้วว่ะ
ใช่เข้าบ้านแล้วหนาวหนาว